ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกตามเคยนะคะค่ะวันนี้ได้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ มาให้ทุกท่านได้ รับชมกันค่ะค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันนะคะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ มารับชมใบมีดกันนะคะ ค่ะ เป็นเหล็กเก่าโบราณโบราณเลยนะคะ ลายจักรนารายณ์ค่ะ สวยงามค่ะ งาฉ่ำนะคะ ค่ะ ด้ามละกันแห้งค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ทักทายเข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด นะคะ ค่ะ ขนาดมีดก็ เก้านิ้วรวมด้ามและฝักนะคะ ค่ะ ศิวนันท์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอขอขอบพระคุณค่ะ